ที่ได้ลงรูป เด็กผู้หญิงคนนึงเขาป่วยแล้วแบบเหมือนได้รับการผ่าตัดสมองเนาะ คุณพ่อเขาก็เลย โกนหัวเหมือนลูกสาวแล้วก็ มีทำเป็นรอยแผลเหมือนลูกสาวเนาะในมุมมองของ สารในสมองแล้วกัน มีช้อยข้อหนึ่งคือ น่าสงสารกับข้อสองคือน้องโชคดีจัง ถ้าแบบแรกถ้าเป็นจอยสมัยก่อนนะสมัยยังไม่เริ่มฝึก จะเห็นแค่ว่าน้องอ่ะน่าสงสาร เห็นแค่ภาพน้องเขาป่วย จะไม่เห็นฝั่งคุณพ่อเขานะ แต่พอฝึกมาประมาณเนี้ยแล้วขึ้นเลเวลประมาณเนี้ย จะมองเห็น แต่ฝั่งพ่อน้องป่วยไอ้พ่อน้องที่แบบ ทำให้น้องมีกำลังใจอ่ะ คือดูภาพเนี้ยจะรู้เลยว่าน้องหายแน่นอนโดยไม่ต้องไปฟังวิธีคิด mindset หรืออะไรแค่ภาพเดียวมันอธิบายเรื่องราวได้ทั้งหมดเลยว่าการดูแลการ protect น้องเนี่ยต้องที่สุด พ่อเขาจะเห็นความสำคัญของจิตใจลูกเป็นอันดับแรกไม่งั้นพ่อเขาจะไม่ลงทุนไถ หัวแล้วก็ทำเป็นรูป รอยแผลที่ลูกเขาได้รับการผ่าตัดแน่นอน สำหรับจอยจะตอบข้อ2ณปัจจุบันนี้นะณตอนนี้จะเลือกข้อ2แต่สมัยก่อนจะไม่เถียงว่าจะเป็นคนที่เลือกข้อ1แน่นอน โดยคนส่วนมากที่ไม่ได้ฝึกมาก็จะเลือกข้อ1เป็นเรื่องปกติอันนี้ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะอันนี้เพียงแค่แชร์ว่าถ้า เรามอง สิ่งที่คนอื่นเห็นว่าเป็นเรื่อง ไม่ดีแต่เรามองให้เห็นว่ามันมีเรื่องดีแฝงอยู่ในนั้นน่ะ มันจะทำให้เรา หัดมองโลกในแง่ดีได้ง่ายขึ้นแล้วก็อยู่กับปัญหาอยู่กับสถานการณ์ได้ดีขึ้นแก้ปัญหาได้ดีขึ้น บางทีแม่นกว่าการไปดูดวงอีกนะเหมือนดูภาพนั้นน่ะ ดูภาพ พ่อกับน้องอ่ะ ยังไงน้องก็หายเพราะถ้าคนดูแลมาขั้นเนี้ยยังไงมันต้องหายไม่มีอะไรที่แบบว่าจะทำให้น้องไม่หายได้เลย ในความคิดเลยนะอันนี้ไม่รู้ว่าน้องหายหรือไม่หายนะแต่ในมุมมอง พูดในมุมมองเราสองคนนะวันเนี้ยที่เอาภาพนี้มาให้เป็นตัวอย่างเป็น study อ่ะคือเราคุยกันปัญหาเรื่องเนี้ยเรื่องการวิธีคิดมุมมอง mindset จะพยายามปรับให้ทุกคนเห็นว่าเราใช้ยังไง ให้มันเห็นภาพง่ายที่สุดก็เลยยกตัวอย่างภาพนี้มาให้ดูว่า ถ้าเป็นฉันในเมื่อก่อนฉันจะมองแบบนี้ แล้วในชั้นปัจจุบันฉันใช้วิธีการฝึกยังไง บางทีไม่ต้องไปลงเล่นเองไม่ต้องไปเจ็บเองไม่ต้องไปผ่าตัดแบบเนี้ยแบบน้องเนี่ย ไม่ต้องไปเจ็บอย่างนั้นก็ได้เราแค่มองแล้วก็เอาตัวอย่าง แล้วก็เอาวิธีคิดเราเข้าไปใส่ไปจับกับเหตุการณ์เขาว่ามันเป็นยังไงควรจะคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นภาพชัดขึ้นง่ายขึ้นในวิธีอธิบายขยายจากที่เราแบบไลฟ์กันทุกวันทุกวันอ่ะเรื่อง แรงดึงดูดเรื่องพลังงานเรื่องจิตที่เราต้องใช้อ่ะแล้วมันใช้จริงๆมันใช้ยังไง แค่อยากจะเป็น case study
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ